สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแต่งหน้าครับ ใช่ทุกคนคงอาจจะรู้จักว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ถ้าเราจะออกไป สู่สังคมแบบคนเยอะๆเนี่ย เราต้องแต่งหน้าครับ เพื่อเป็นจุดเด่น แรกรองพื้นด้วยแป้งนะครับ รองพื้นด้วยแป้ง รองพื้นด้วยแป้งเสร็จ หลังจากนั้น ครีมครับ ครีม ทำหน้าเด้ง ทาไปเลยครับ ครีม ตบด้วยนะครับ ตบมันเด้ง เด้งแล้ว หน้าไม่พอครับ ต้องมีทรงผมด้วยครับ ต้องแต่งทรงผม ผู้หญิงเขาจะมองเนี่ยเขาจะมองทรงผมด้วยครับ ทรงผมดีก็ดีครับ ทรงผมเท่คนมอง ถ้าทรงผมแบบ แบบนี้ครับ ทรงสะกิดใจแม่ครับ แม่แม่ทรงเหี้ยอะไร เราต้องมีแบบ คอนแทคเลนส์ด้วยนะครับ จะได้มีตาใส ขาดไม่ได้คือน้ำหอม น้ำหอมดึง ดึงสาว ถ้าใครที่มีกลิ่นตัวครับ กลิ่นจักระเละ กลิ่นเต่าอ่ะ กลิ่นออกเลยนะ ไปหาสาวสาวไม่คุยด้วยนะ ถ้ามีกลิ่นจักระเละตบครับ ตบ ทา มีเงินอย่างเดียวครับ ต้องหน้าตาดีเหมือนผมด้วยครับ แต่งหน้าเหมือนผมครับ สาวไหนเห็นก็มองครับ ไม่มองให้เตะ มองแน่นอน ออกจากปากซอยมองแน่นอน มองทุกคน ขอบคุณครับ ที่ติดตาม ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วิธีการแต่งหน้า ของหนุ่มวัยรุ่นจะออกจากบ้านไปเที่ยว